ทำสมาธิเจริญสติ เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มากกว่าการบริจาคทานใดๆเลยนะ เป็นเพราะอะไร หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญท่านเคยพูดเสมอว่า อุปัชฌาย์ข้า หลวงปู่กลั่นสอนว่า ภาวนาได้เห็นแสงสว่างเท่าปลายหัวไม้ขีด ชั่วประเดี๋ยวเดียว เท่าช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น ยังมีอานิสงส์มากกว่าตักบาตรจนขันลงหินทะลุ หมั่นทำเข้าไว้ หมั่นทำเข้าไว้ ต่อไปจะได้เป็นที่พึ่งภายหน้า ท่านทั้งหลายลองคิดดูสิ ต้องตักบาตรกี่เดือนกี่ปี ต้องเกิดมาตักบาตรอีกกี่ชาติบาตรถึงจะทะลุ การนั่งสมาธิภาวนาจนจิตรวมลงเป็นสมาธิ ได้บุญมากก็เพราะว่า ขณะที่เรานั่งสมาธิอยู่เนี่ยนะ เราไม่ได้ก่อความเบียดเบียนใครใดๆเลย ทั้งทางกาย วาจา และใจ คิดไม่ดีกับใครก็ไม่คิด ด่าว่าใครเสียเสียหายหายก็ไม่ได้ทำ ทำร้ายใครก็ไม่ได้ทำ มีสติอยู่กับปัจจุบัน มีศีลบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยล่ะ ทั้งกายวาจาใจไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน พระพุทธเจ้าท่านว่าเป็นมหาทาน อดีตที่ผ่านมาแล้วก็ไม่คิดถึง อนาคตเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็ไม่ผวาพะวง ใจไม่เศร้าหมอง เบิกบานใจ อิ่มอกอิ่มใจ ยิ่งพัฒนาสติจนมีสติที่ตั้งมั่น จนเกิดปัญญาเข้าถึงวิปัสสนาญาณ มองเห็นโลกตามความเป็นจริง ด้วยปัญญารู้ตื่นเบิกบาน ทีนี้ล่ะนะ บุญอานิสงส์ยิ่งมากเป็นทวีคูณ บางคนไปวัดทำบุญทำทาน ปฏิบัติธรรม แต่ไปพูดคุยนินทากัน พระให้รับศีลก็รับศีล จิตก็คิด อยากว่าคนนั้น อยากว่าคนนี้ คนนั้นมันขวางหูขวางตาข้าซะจริงๆ คิดมากๆเข้าไม่มีสติ ขาดสติ ไหลไปตามความคิด ไปจับกลุ่มนินทากัน มีปัญหากันแล้วล่ะ จิตใจเศร้าหมอง ขุ่นเคืองใจ โบราณว่ามือถือสากปากถือศีล นี่บาปกรรมแล้วนะ ท่านทั้งหลายเห็นไหม อันไหนจะได้บุญมากกว่ากัน ศีลจะบริสุทธิ์ได้ต้องประกอบด้วยสามอย่างคือ ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ทางกาย ทางวาจา ทางใจ ถ้าหากขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปนั้น ถือว่าศีลยังไม่บริสุทธิ์ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ วัดสแก พระนครศรีอยุธยา